สวัสดีครับ สวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด เป็นครั้งที่ สิบหก ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ บัดนี้ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ สิบหก ข้าพเจ้านายวัญชนะพุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิ ธระมาโนธานิ ปาระมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคะโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปขิริสิขรตเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถะลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะ สุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตะยะวหังสัมมาสโมสริตวัตถุ วิเศษภูตังอัญโญญาณยุตตะคุณโยคะ วะสัปปะวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเก กะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระ ญาณวิสยังอติทุตถะสัทถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปังโรกัมหิเกหิจิ กะถันจุ ปะลัพพะนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตัง มะนะสิสุทธปสาททานัง ปุญญัตถิ กานะ มะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะ สรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะ สัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถังสัมมากิเลส มะละโสทะ นะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสรณัง คมนียะเมวะตัสมาหิตังเตระตะ นังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังขณะเนสุ นัมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุปา ริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขี ภะเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตตะราภิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปะนิสส ยะจะยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปะ ริจิโตสุปะ สาธกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะ มะลาปะกัตโท สามังวะพุทโธสุคโตวิมุตโต มาลัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชาตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถัญจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตราย ยาจะวินาสเมนตุธัมโม ทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง วิญญาณิโกธัมมะทะรัสสะธารีสา ตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปะ ทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะ ปาปูปะ กิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิ ตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตะมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายา รัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะ ตัสสะวัตถุตตะ ยัสสะปินะโมการัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะ เตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหริติ กัปปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมิงเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวา เทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถังอภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโข ภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอตีตมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิ มยหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมยหังเอตะระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกัง มะนะสิกะโรถภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะ มะนะสาสุทธาวิปปสันนะมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสพาภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตตาปัญจสตายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิ รุปาสติคุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตรัตโท ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโทจะ กินุมันทุนิมันทุจะปานะโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตาลิสิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโก ชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพะลัสสะตราอาคูปายา คาสหยาติภิ ยามุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสาหรันตาทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเว หายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิ ติเตสะนามังอภยันตทานาคะ ราชานามาสิสุปันนะโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สัณณหาหิ วาจาหิ อุปะวะหะยันตา นาคาสุปันนา สรณังมะกังสุ พุทธัง ชิตะวชิระหัตเถนะ สมุทัง อสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสเต อิทธิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุรา ธานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรนะจะนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังราหุภัทะมุปาคมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชละมัคขิ สิขาริวะอริ t กาจะโรชาจะอุมมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สมาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามา กัทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถ เต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามัณวะเยวะ อาคัจฉุง เย caññe sadisā saha ปะวุฏฐะชาติมะขีลัง โอฆะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุภัมมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิมะโต สหะ สันนังกุมารโร ติสโส จะ โสภาคะ สมิติง วะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากายโย ยสัสสิโส ทะเสฏฐะ อิสราอาคู ปัจเจกวะสะวัตติโน เตสัญจะ มัชฌโต อาคาหาริโต ปริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สมันตา ปาริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติ ตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปวุสโก เมโฆ ธนะยันโต ปวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตะโต อมันตยิ สัทธา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โรมัมปิ อิญชยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ